สวัสดีครับผมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหลโดนจอนะวันนี้วันที่ 29 เมษายนนะครับ เที่ยง 15 นาทีนะครับนะฮะโอเคสำหรับคนที่ไม่ชอบนะครับนะเกมการพนันต่างๆนะครับปิดคลิปนี้ไปได้เลยนะครับนะฮะคลิปนี้นะครับนะไม่ได้เป็นประโยชน์นะครับในด้านการมอมเมาเยาวชนนะครับนะไม่มีประโยชน์เลยนะครับนะฮะก็ถ้าใครเล่นอยู่นะครับก็มาดูวิธีการอ่านคำให้ผมได้นะครับผมฮะวันนี้ผมปั้นด้วยงบ100นะครับตั้งแต่ตี 5แล้วยังไม่ได้เลยตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วนะครับนะฮะโอเคนะงบ100ครับผมจะเน้น all in ทุกไม้นะครับนะฮะ all in ทุกไม้นะครับขอเล่นแบบถูกแจ็คพอตดูนะครับอันนี้ผมเล่นไปหมดไปหลายพันแล้วเหมือนกันนะครับนะ100ไปหลายรอบแล้วนะครับนะค่อยๆ ปั้นไปนะครับด้วย100 บาทผิดก็พักไปก่อนสัก10 นาทีนะครับกลับมาเล่นใหม่นะครับนะฮะมาโอเคตอนนี้เหมือนจะเป็นปิงปอง นะครับ อ่ะไปน้ำเงินครับ100 <coughs> อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับบางจังหวะนะครับผมจะเล่นตามสัญชาตญาณของตัวเองนะครับมีตามเขาไพ่บ้าง ตัดเซียนเขาไพ่บ้างนะครับก็แล้วแต่จังหวะนะครับนะฮะ ก็เท่าที่ผมเล่นมาก่อนหน้านี้นะครับส่วนมากเขาไพ่จะสวยๆสักคู่หนึ่งสักแป๊บหนึ่งครับก็จะตัดเขาไพ่เลยนะครับ นะเห็นไหมห้องนี้นะครับปิงปองคู่เสร็จปุ๊บปิงปองคู่เจอยาวๆไม่ได้นะเราต้องตัดนะครับนะการปิงปองตอนนี้ มาลุ้นกันเรา9ครับสวยงามครับ มาแล้ว มาแล้วเรามาแล้วนะครับ วันนี้ผมถูกติดกันแค่มา5ไม้ติดเองนะครับยังไม่ได้ไปไหนไกลเท่าไหร่เลยนะ ยังแบบลุ่มๆดอนๆอยู่นะครับผม <laughs> มา แล้วที่ผมบอกนะเขาไพ่มันไม่สวยตลอดนะครับ ขอไปน้ำเงินนะแล้วกันนะตัดเซียนไปจริงๆแล้วตอนนี้ต้อง ไปที่สีแดงนะครับนะ แต่พอมันขึ้นไฮไลท์แบบนี้ปุ๊บแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแบบนี้นะครับมันบอกว่าเขาไพ่สวยผมตัดเซียนเลยนะครับ มาดูกัน วันนี้นี่เล่นตามเขาไพ่ไม่ค่อยถูกติดกันเลยนะตัดหมดเลยครับตามเขาไพ่ก็ตัดนะครับส่วนเขาไพ่ก็ตัดนะครับลุ้นกัน โอ้โหเราเหลือ5ครับมัน2สวยๆสวยๆลูก พึบ โอ้เหลือ3โอ้ my god โอ้โห โอ้โหใบ3มันจั่วผีเข้าครับรอดครับ รอดครับ <laughs> รอดครับผม มา ขอ ตอนนี้2ตัดนะห้องนี้นะ ถ้าไปน้ำเงินแล้วโอ้โห โอ้โหไปแดงดีกว่านะครับนะ2ตัดนะ ขีดก็เป็นมังกรด้วยนะครับไปแดงครับ400ผมจะดูเขาไพ่ชัวร์ๆก่อนนะครับว่าจะตามเขาไพ่ดีหรือจะตัดเซียนดีนี่ครับ นะฮะก็ดูจังหวะเอานะครับมาลุ้นกัน ถ้าเราตามเขาไพ่บางทีมันก็ตัดก็เป็นเรื่องปกตินะครับนะฮะมันไม่มีอะไร 100% นะ บอกไว้ก่อนครับทุกอย่างมัน 50-50 นะมีแค่แดงกับน้ำเงินนะครับนะมุมน้ำเงินกับมุมแดงแค่นั้นนะครับเลือกมันถูกก็พอครับผมฮะ โอเค780แล้ว จริงๆเพื่อนๆนะครับเล่นมาถูกแบบ4ไม้ติด5ไม้ติดนะครับก็ควรหยุดนะครับส่วนมีงบ 1,000 นะครับเล่นแบบเอากำไรทบก็เล่นได้10ครั้งนะครับนะ ก็ลุ้นเอาถ้าเราถูกแบบ8ไม้ติดเจอมังกรเจอปิงปองปิงปองคู่อะไรแล้วแต่โห บอกเลยครับคุ้มครับ คุ้มมากได้เงินก้อนใหญ่เลยนะครับผมว่าวันนี้ผมต้องทำให้ได้นะ ไปแดงแล้วกันนะครับ แดงค่อนข้างสวยอยู่นะ ขีดเหมือนจะเป็นมังกรนะครับ แล้วก็ถ้าไปแดงตานี้นะครับเขาไพ่หลักก็จะเป็นปิงปองคู่ด้วยซึ่งก่อนหน้านี้มันออกมาแล้วนะ โดนว่าตานี้จะมาหรือเปล่ามา โอ้เราขอ8ไปดีครับ8ไปดีครับ8ไปดีครับ 1,500แล้ว 1,500แล้วคนดู 1,500แล้วว่ะ นะ เอ้ยปิงปองคู่ไปก่อนดีไหมเนี่ย น้ำเงิน ถ้าต่อไป ถ้าไปน้ำเงินนะขีดก็จะเป็นมังกรยาวเขาไพ่หลักก็จะเป็นปิงปองคู่ ถ้าไปน้ำเงินเขาไพ่ทึบเขาไพ่โป่งก็เป็นปิงปองคู่ น้ำเงินครับนะหน้ามานะมีความน่าจะเป็นนะครับหลักการความน่าจะเป็นนะน่าจะน้ำเงิน มามากกว่า อ่ะขอไปน้ำเงินครับ สุดอีกแล้วครับเทไปเลยนะฮะ เทไปเลย มาลุ้นกันครับ ไม่เข้าผมก็สู้ใหม่แค่นั้นนะครับนะฝากไปอีก100นะครับถ้าเสีย100เดียวนะแต่ละรอบนะครับไม่ได้เสียแบบ เยอะนะครับนะ ก็เหมือนเล่นสล็อตแหละนะ ปั่นตาละ100นะครับถ้าถูกติดกันก็แจ็คพอตแตกครับ โอ้ยเราบอดอู้เรียบร้อยเฮ้ย รอดครับ เป็นไปได้ เฮียเราบอดแล้วคนดูมันจั่วแปลเข้ามาเสมอ รอดครับ รอดเฉย เขาให้เปลี่ยนแน่เลยว่ะ แดงมีโอกาสที่จะไหลอยู่นะ เสมอมาขั้นเมื่อกี้ วันนี้ขอเดาแล้วกันนะจะไปที่เจ้ามือนะออินครับ น่าจะมานะเพราะว่าเขาเสมอมาตัดเมื่อกี้นะ เขาไพ่น่าจะเปลี่ยนนะครับ เขาไพ่น่าจะเปลี่ยนนะมาดูกันว่าจะเป็นแบบที่ผมคิดหรือเปล่า ออินทุกไม้ ปึ๊บโอ้ยขอบ เฮ้ยไม่ขอบขอบวะขอบครับ น้ำเงิน2เฮ้ยเรา7ครับยืนสวยยืนสวยๆแล้วยืนสวยๆแล้วเกือบ9หลักอยู่เลย อุ้ย โคตรตึง เชี่ยโคตรตึง ใบ3นะครับสู้ใบ3ทุกรอบเลยตอนนี้ ผมขอไปแดงอีกนะแดงน่าจะไหลนะครับ ผมจะดูเขาไพ่3เกินไปด้วยนะ บางทีเราอย่าเพิ่งหลุดโฟกัสนะบางทีเราโฟกัสแต่เขาไพ่บางใดตัวหนึ่งตัวหนึ่ง นะครับผมแนะนำว่าให้เราดูทั้ง3ตัวด้วยนะครับดูชัวร์ๆก่อนนะค่อยเล่นนะครับ อ่ะตอนนี้ผมชอบแดงนะผมไป 1,100 แล้วกัน ตอนนี้ผมได้กำไรไปแล้วนะไม้นี้ไม่ออินนะเพราะไม่มั่นใจนะ เพราะว่ามันไม่เคยออกเกิน3ตาแล้วตอนนี้มันออกเกิน3ตาแล้วนะครับมาลุ้นกัน ขอไพ่มันจะเปลี่ยนเป็นรูปแบบใหม่แล้วตอนนี้ ปึ๊บ บุบหน้า9เหลือ4ครับเราขอบมา เอาเรื่องแล้ววันนี้ผมทำสูงสุดได้อยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะ 7,000 กว่าบาทนะ รอบนี้ไปได้ไกลเท่าไหร่วะ เขาไพ่โป่งมันจะเป็นปิงปองคนดู ถ้าเป็นเขาไพ่ขีด น้ำเงินก็น่ามานะครับแดง2ตัด แต่แดงก็มีโอกาสไหลนะเว้ย เอาแล้ววะตานี้ ไปน้ำเงินแล้วกันนะครับขอดูไป กันเล่นตาไพ่โป่งนะ ขอเป็นปิงปองครับอย่างที่บอกครับเขาไพ่วันนี้นะครับ3เกลือเขาไพ่หลักนะครับสวยแป๊บๆก็ตัดสวยแป๊บก็ตัดนะครับบางทีเราต้องแบบตัดเซียนบ้างนะครับนะฮะตัดเซียนไพ่นะมา ลุ้นกัน เราหน้า8โหเหลือ5เอ้ยเหลือ7ครับ ปุ๊บ3ขอไปขอบอุ้ย ชนะอีกแล้วสู้กันไป3ทุกรอบ7แต้มทุกรอบ โอ้โหสู้กันไป3ทุกเปิดเลยคนดู เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องนะฮะ เขาไพ่ โอ้โหตานี้50-50 บาท โอ้ยคนดูเอ้ย โอ้โหอันนี้ไม่มั่นใจเลยนะ แต่ผมชอบแดงนะเจ้ามือ อ่ะไปแดงแล้วกันนะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าตอนนี้เขาไพ่นะครับ ถ้าเล่นน้ำเงินนะเขาไพ่3เกอสวยหมดเลยนะครับนะฮะ ต้องไปแดงนะแต่แดงมันถ้าออกแดงนะครับเขาไพ่จะไม่สวยสักตัวเลยนะมาลุ้นกัน มา เฮ้ยมาครับ เฮ้ย เฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่องอ่านตัดเซียนก็มาครับ อ่านตัดเซียนก็มาโคตรฟุกผมว่าผม ตอนนี้เล่นยากมากเลยนะ โอ้โหถ้าเลือกผิดในชีวิตเปลี่ยนเลยนะโอเคตอนนี้ขึ้นมา 15,000 ละ ผิดไหมหนึ่งผมเลิกเล่นนะไปน้ำเงินนะเขาไพ่หลักน่าจะเป็นปิงปองครับ โอ้แต่มันมีโอกาสขึ้นแดงอยู่นะ ไปน้ำเงินไปนะครับ 10K มาลุ้นกัน มานี้ก็เดาล้วนๆอีกแล้วนะฮะ โอ้ คือเขาไพ่ไม่สวยเขาไพ่มั่วซั่วต้องแทงมั่วๆซั่วๆไปนะ โอ้โหเหลือแต้มเดียวด้วยแต้มเดียวเป็นการเอาดิ ถ้าผีเข้าเสมอแน่เลยคนดูเอ้ย7สวย ขอไป ชนะ7แต้มอีกแล้วคนดูน้องใบ3ทุกเปิด เฮียใบ3ทุกเปิดขนลุกว่ะ ขนลุกว่ะคนดู จะตามปิงปองสักไม้นะเพราะว่ามันยังไม่ขึ้นทึบปิงปองนะครับนะอ่ะไปแดงครับตานี้ มันจะไปแดงนะ 10K ไป แดง 10K ถ้าแดงออกตานี้นะครับนะมันจะ ขึ้นเป็น อะไรเป็นไฮไลท์นะครับว่าเอ้ยเขาไปปิงปองตัวนี้นะครับสวยนะตาต่อไปนะครับตาปิงปองนะหลอกเรา นะครับถ้าตานี้ผมเข้านะบอกแดงอันนี้นะตาต่อไป นะครับเราจะเล่นแดงอีกรอบหนึ่งมาดูกันนี่คือความคิดของผมนะคาดคะเนล่วงหน้าไว้นะครับ ตามหลักความน่าจะเป็นเรายืน7ครับมันบอด พึบยืน7อีกแล้วเหี้ย7แต้มชนะหรือเปล่า เฮ้ยก้าวหลังเปล่าไม่ใช่โอ้โห7แต้มชนะทุกเปิดเฮ้ยเสมอ โอ้โหเสมอคนดูเฮ้ยเสมอ ดีใจเกอร์เปลี่ยนห้องเลยนะ เปลี่ยนห้องเลยเปลี่ยนห้องเลยเสมอว่าปุ๊บผมเปลี่ยนห้องเลย มา ลุยต่อห้อง512ไปแดงครับ 10K ลุ้นกัน น่าจะเป็น3ตัดนะเขาไพ่หลัก โอ้โหเขาไพ่ขีดแม่งสวยยาวจัดเลย มาดูกัน น้ำเงินแต้มเดียวครับเราอยู่ที่4มัน5อู้ตายแล้ว อู้ชนอีกแล้ว ย้ายครับ <laughs> ย้ายห้องครับโอ้คนดูเอ้ย ห้องนี้4ตัดนะผมพยายามเลือกห้องที่เป็นแบบ2ตัด3ตัด4ตัดนะมันดูง่ายนะ โอเคต่อไปเป็นน้ำเงินครับนะ น้ำเงิน โหแดงเขาให้ขีดก็ปิงปองคู่ว่ะ เลือกไม่ถูกเลยคนดู เลือกไม่ถูกเลยนะ โอ้โหปิงปองยาวด้วยนะเขาไพ่ทึบ อ่ะไปน้ำเงินแล้วกันนะครับ เขาไพ่ทึบกับเขาไพ่หลักค่อนข้างสวยไปทิศทางเดียวกันนะผมดูอ้างอิงอย่างนี้นะห้องนี้นะมาลุยกันนะครับ ทุกอย่างคือดวงล้วนๆด้วยนะครับ ดวงไป 30% ที่เหลืออีก 70% การอ่านเขาไพ่ครับ5แต้ม พึบอุ้ยนึกว่า9 4ขามานึกว่า9เหลืออะไรเหลือแต้มเดียวเสมอเปล่า อู้เสมอ อู้เสมอ3ครั้งติดเลยครับ คนดู เสมอ3ครั้งติดแล้วนะ โอ้เสมอ3ครั้งติดเป็นลมเลย SK มาห้องนี้ครับ2ตัด3ตัดอุ้ยไปทางล่างขึ้นลงเปล่า แต่ห้องนี้เราดูย้อนหลังนะ2ตาที่มันมีแดงนะครับมันจะออกแดงซ้ำอีกครั้งหนึ่ง แล้วแดงโอ้โหห้องนี้ลังเลว่ะคนดูเอ้ย ไปแดงแล้วกันนะครับ 10K มาดูกัน จะหมูหรือจ่า กระดอกนี้เลยครับนะ ถือว่าตอนนี้ผมกำไรแล้วนะวันนี้นะครับ ฝากไม่เกินหมื่นเลยนะ101นะไม่ถึง100รอบอ่ะขยันเอาครับนะใครเล่นแบบทุนน้อยนะครับมีทุนอยู่ก็ลองเล่นสายปั้นดูนะเพื่อนๆในเฟซผมเล่นได้กัน เยอะเลยตอนนี้นะครับ พึบ3แต้มก็ชนะครับ แน่นอน เอาแล้วครับ เอาแล้วครับตึงแล้วตอนนี้ ตึงแล้ว จาก100ไป 34,000 แล้วคนดู ปิงปองคู่นะครับไปน้ำเงินต่อ นะ ตามไปไปน้ำเงินต่อ เอาดิผมขอ 50,000 ขึ้นนะเอาดิของจริงอยู่แล้วโอ้โหแดง น้ำเงินอุ้ยเขาไพ่ทึบก็สวยเออละเขาไพ่ทึบกับเขาไพ่ หลักค่อนข้างสวยนะถ้าไปน้ำเงินนะครับ มันเป็นในทิศทางเดียวกันนะไป 10K ครับนะถ้ามันออกทึบน้ำเงินนะครับนะมันก็จะเป็นน้ำเงินแดง3น้ำเงิน2แดง3น้ำเงิน2แล้วก็เข้าไพ่หลักเป็นปิงปองคู่ด้วยนะครับมาลุ้นกัน5อย่า ไปต่อได้ลุ้นต่อไป3ไป3ทุกเปิดเลยคนดู7อีกแล้ว7อีกแล้ว7เราชนะอยู่แล้วโอ้โห คู่7แต้มชนะทุกเปิด ฝั่งไหนได้7แต้มชนะไปเลยนะ โอ้โหคือแบบใครฝั่งไหน7แต้มน่ะรู้เลยว่าชนะแน่นอนตอนนี้ โอ้โหไปน้ำเงินต่อครับปิงปองคู่อย่างที่บอกนะ ห้องนี้สวยแป๊บๆก็ตัดนะครับเดี๋ยวเราต้องหาจังหวะตัดด้วยนะ ไปน้ำเงินต่อนะครับเราเช็คดีๆชัวร์ๆนะครับ 10K จัดไป นะครับพยายาม เช็คดูนะของค่าย Sexy Gaming มันก็ ไม่ใช่เป็นห้อง speed นะครับมันก็มีเวลาในการคิดในการตัดสินใจนะ มา น้ำเงิน ปิงปองคู่ไหมโอ้ยผมลืมดูเขาไพ่ทึบนะ มันตัดว่ะ7อีกแล้ว7ได้กินไหม7ได้กินไหม7ได้กินอีกไหม7ได้กินอีกไหมมาอีกเลย โอ้โห คือใครได้7แต้มรู้เลยว่าชนะนะโอ้โหวันนี้ค่ายเซ็กซี่มันเอาเรื่องมาก เซ็กซี่มันเอาเรื่องกว่าคนดู ไปแดงต่อนะครับคนดู แดงต่อนะ100โคตรเดือด100โคตรเดือด ถ้าเบื่อโอ้โหเล่นขั้นถ้ามันเล่นได้สูงสุดมาไม้ 50,000 เหมือน SA นะผมคงแบบว่าบวกเป็นแสนแล้วตอนนี้นะกำไรทบแม่นจัดนะฮะไปแดงครับตานี้มา ปิงปองคู่ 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 ปึ๊บโอ้โหหน้า9ปึ๊บ7 8 9โอ้โหนึกว่า7นะถ้า7นี้รู้เลยว่าชนะนะ2เอ้ยเราอย่า7เฮ้ยมาเรียบร้อยพอดีกว่านะครับ พอดีกว่านะครับโอเควันนี้ก็100นะครับใช้เวลาเล่นไปประมาณ15นาทีกว่าๆแล้วนะ ตอนนี้ก็เที่ยง32นาทีนะครับก็จาก100มา 64,000 ได้นะครับถือว่าผมทำได้นะครับแล้วก็คุ้มจัดๆนะครับจากการขยันตั้งแต่ตี 5นะทำงานมา6ชั่วโมงนะครับโอเคเฟซผมเอเบลินยาใครยังเป็นเพื่อนผมแอดมาได้นะเฟซเอเบลินยาไปแล้วครับผมฮะสวัสดีครับ